สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผม วันนี้มาพบกับผมอานนท์คนชอบตกปลาคือเก่านะครับเนาะ วันนี้มาตกชิงหลิวเด้อครับเด้อเป็นไม้หมู่บ้านไม้ธรรมชาติครับ บ่รู้ว่าสิมีโตบ่เฮามาออยไว้แล้วครับ ออยไว้ก่อนแล้ว สามสี่มื้อ มื้อนี้ก็มาครับอ้ายผมนะครับเด้อ ไง ครับ เป็นฝาแฝดกันครับ หน้าตาก็สิคือคือกันน้อยนึงครับ แต่ว่าผมก็รอกว่านิดนึงครับ ติดตามมึงเลยครับว่าสิได้โตบ่มื้อนี้ เบิ่งผลงานกันเลยครับ เริ่มเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับเนาะ เลยครับ เดียว ตามขั้นไว้ อะไร เรียบร้อย โดนแล้วครับ ทางโดนแล้วครับ ชิมมาไงจะก้อนไหนครับ ชิมได้ เนี่ยจะข้างจะข้างมา แต้มแรกครับ กับไม้ธรรมชาติ ใส่สวยแล้วครับ เย้
อุ้ยโชคหน่อยพี่ เฮ็ดได้วะ
มาแล้วครับ แต่แรกของผมครับ
กูอยากมันฮักหน่อยกูจะขึ้นหน่อยกูขึ้นฟันอยากมันฮัก
ปลาน้อย ประมาณครับประมาณ โอ้โอ้โอ้ มาแล้วครับปลาน้อยครับปากบนครับปากบน เก็บเอามือทอด
นี่แหละ
เก็บเอามือทอด
สิ่งต้องการ
ทอดอย่างเดียวครับพี่น้อง เป็นสามหกกับสี่หานะครับเดินระยะ ตกไม่ตายครับ
ห่วยห่วย ร้อนเนี่ย
สำหรับเหยื่อที่ผมใส่ ก็เป็นเหยื่อหัวอาหารปลาดุกปั่นเด้อครับเด้อ ผสมหัวอาหารซากุระ เกลือปลาหางนกยูงนี่แหละครับ ผสมมะพร้าวอบแห้งแล้วก็ขนมปังปั่นเนาะครับเนาะ ขนมปังเอาไปตากแห้งซะก่อนเด้อครับจะเอามาปั่น ใส่ได้ผลดีนะครับกับไม้ธรรมชาติ บ่ต้องเสียเงินหลายครับ ทดลองกันเบิ่งนะครับเด้อ ฝากน้าๆ ทุกท่านที่เขามารับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ มีหนังมาหน่อย กบ
เดี๋ยวขึ้น โดนแล้วครับ
นวลจันทร์ นวลจันทร์ อุ้ย เอา มา มามา ใจมาแล้วครับ ปากบนครับ ปากบนครับไม่ตายครับ เยอะ มาแล้วครับนวลจันทร์ใส่สวยแล้วครับ ไงเอาใส่ไหน
เฮ้ย ปวด ออกปากเลย
เยี่ยม ฟังนั่นก็มีนะนะ มาตกหนาดิน สี่หาทันเนาะครับเนาะ
โตที่อยู่
เซียนครับเซียนมีเซียนมาแล้วครับ เปลี่ยนมือเลยครับด้วยตอนนี้สี่โมงแล้วเปลี่ยนมือลองเบิ่ง ทีมไปมันสุดท้ายแล้ว ยืนขึ้นด้วยทีมคันมันเนี่ย
เยี่ยม เยี่ยม
ดึงเลยฟันเลย
รุดแล้วหลอยปะหน่อย
รถแห้งนอน
ว่ายมึงบอกให้กูวัดแห้งๆเนาะ
หลุดไปแล้ว ยกวัด ตาย
ใจด้วย
วัดเลี้ยวนะทกคืนเนี่ยบ่ถือว่านะ
ไม่ได้ไปต่อ
นี่นะครับ ทกคืนเลยเด้อ วัดปึ๊สถ้าวิทย์ออกจากน้ำไปทกลงก่อนนะ
บอกใครก็ถึง
เนี่ย ใช่เขานะ ง่ายๆตำแหน่งมึงแม่บ่เชื่อ โยนแล้วออกขวาบ่ตอดถ้าลงตรงหม้องเก่านี่ตอดโลด
เนี่ยเมืองไฟ
ไฟมันนะ
พันกันที่ครับบาท
ยังไง
โอ้ยรู้แล้ว เจอแล้วเจอแล้วป่าอีกรอบนึง
ปัญหาที่หลีกเลี่ยงบ่ได้เด้อครับเด้อ
เจ้าที่แรง
เจ้าที่ครับเจ้าที่เจ้าที่แรงครับ เพิ่นก็ได้ลงตะข่ายเนาะครับเนาะ ก็บ่ว่ากันครับหากินไผหากินมันครับ เบิ่งกันต่อครับ
เยี่ยม
ข่อยได้วัดได้นึง
เยี่ยม
นี่อย่างไรนะเนาะ
บือ
หนักกูไปใช่ครับ
นี่ก็บือเท่านั้นแหละแล้ว
พี่เขาอย่าไล่ปลามาให้น้ำกินนะ
เขาเจ้าไล่ปลามาให้
เพิ่นว่านะ
เนี่ยแฮทน้ำกินนะ พี่อ้อยน้องอยู่ข้าไปอยู่
น้องไฟหลงอยู่ค่ะ ทางหลวงน่ะ
น้องใหญ่เนี่ย
ทางหลวงหรอบอก
อืมปลาตะเพียนมีแต่รุ่นใหญ่ๆฟ้ามือฟ้ามือ
โอเคโอเค
รุ่นใหญ่อีกแล้ว ทำ อืม อืม มีปลาลูกคอกคนเดียวน่ะ โอ้โหมือนะห้าโมงเลย
เย็น
อืมอย่างนี้ให้อาหารปลาดิ
ยังไม่ถึงที่สุดเลย
ให้อาหารปลาซิวเหรอ พอน้ำกินเนี่ย
แพ้แล้วนะ
ไม่อย่าง
โอ้ย ไม่ได้เก่งดูกู
ใส่หลัก
แพ้แล้ว
อย่างนะ
มึงลงมากินแกงกับคอใส่
นี่แหละครับปัญหาที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ครับกับไม้ ไม้ธรรมชาติครับ <laughs> ด้านโน้นก็มีนานานะครับ
ยังมีอยู่อ่ะ
ไปโลด
ตกปลาคือกันครับแต่ว่ามีคนลงตะข่ายตรงกลางเนาะครับเนาะ
สองขวด
บ่ว่ากันครับบ่ว่ากัน เบิ่งผลงานมื้อนี้กันเลยเนาะครับเนาะ ได้บ่มื้อนี้ สำหรับกับไม้ธรรมชาติเนาะครับเนาะ นวลจันทร์ครับ นวลจันทร์สองแต้มครับ ปลาสอยน้อยครับเจ็ดแปดโต สำหรับไม้ธรรมชาติก็ พอใจเล็กน้อยครับ